TawanReview สวัสดีครับ มาดูเมนู Subtrim กันนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง วิธีเข้านะครับ เราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้สักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเรากดปุ่ม down นะครับย้ายมาที่ Setup แล้วเราก็กดตัวนี้ Enter นะครับ เลื่อนลงไปที่คำว่า Subtrim แล้วกด Enter Subtrim เนี่ยก็จะมีช่อง Channel 1 2 3 4 5 6 นะครับ วิธีย้าย Subtrim นะครับ ให้ใช้กด Up นะครับ มันจะย้ายไปเรื่อยๆ เราจะเห็นลูกศรชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ในการย้าย แล้วก็จะวนกลับมาที่ 1 ใหม่ สมมุติว่าเราติดตั้ง servo เสร็จเรียบร้อย ดู servo ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่า arm ของมันเนี่ยไม่ตรง ปกติมันควรจะตั้งตรง 90 องศา ตอนนี้มันเอียงมาทางข้างหน้าเล็กน้อย เราอยากจะให้มันเอียงกลับไป เราก็ต้องมาดูว่าตัวนี้ servo ตัวนี้ติดตั้งกับช่องอะไร rudder คือช่องอะไรครับ ใช่ครับ คือ Channel 4 นะครับ เราก็ต้องมาที่เมนูตัวนี้ มาที่ Channel 4 นะครับ กด Enter ตัวนี้นะครับ ย้ายลูกศรลงมาที่ Channel 4นะครับ พอมา Channel 4 เนี่ย เราจะเห็นว่าเราย้ายซ้ายกับขวานี่ใช่ไหมครับ พอมา Channel 4 เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะดูขาตัว arm ตัวนี้นะครับ เราอยากจะให้มันเอียงไปทางไหน วิธีการนะครับคือกด up หรือ down เดี๋ยวจะกด down ให้ดูนะครับ แล้วดูขา arm ตัวนี้เทียบกันนะครับ กด arm กด down เห็นไหมฮะ ขา arm ค่อยๆเอนมากขึ้นมากขึ้นไปทางขวา แปลว่าตรงนี้มันไม่ตรงกลางแล้ว เราก็เอาใหม่ เราก็กด up แทนนะครับ กด up ดูนะครับ เราก็กด up เห็นไหมขาก็จะมาตรงกลางเสร็จเรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่พอเราก็กดอีกนะครับ วิธีเซฟนะครับ เราก็กดที่ปุ่มนี้แช่ไว้ เรียบร้อย แค่นี้เองนะครับ ต้องไปแล้วครับ ก่อนที่แมวจะกินเครื่องบินนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ TawanReview สวัสดีครับ